ค่ะ JK โน๊ะขอนำเสนอบ้านไม้ทรงไทยนะคะ บ้านเก่าอายุเป็นร้อยปีนะคะ ผู้ขายแจ้งไว้ค่ะ พร้อมที่ดินขนาด เก้าสิบ ตารางวานะคะ แปลงนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ ลึก หกสิบ เมตรนะคะ อยู่ในซอย ห้าเก้า เป็นบ้านทรงไทยเก่าอายุเยอะ น้ำไฟมีครบนะคะ มีบ้านเลขที่ค่ะ อยู่ใกล้ตลาดศรีนคร อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เอกสารที่ดินพร้อมโอนได้เลยค่ะ สนใจต่อรองราคากันได้นะคะทุกท่านสนใจนัดชมกันก่อนนะคะ มีเบอร์ติดต่อใส่ไว้ให้ใต้คลิป ไปชมบรรยากาศสภาพแวดล้อมกันได้นะคะ โดยการนัดหมายล่วงหน้ากับผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ตรวจสอบเลขโฉนดกันให้ดีด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านสำหรับในวันนี้แอดมินขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ